หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามครับ
พี่เลขอะไร
หนึ่งสามตัวหนึ่งสามตัวแล้วก็สามครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
เออ แล้วลุงไปไหน
เอ้ยสวัสดีครับ
อือหือ
น้องไอ้
ใครอะแฟงเหรอ
ยางมาตอยทำไมเอ็งเงียบไปเลยเนี่ย
ได้ไหม
หนูหนูฟังเพลงไง
อ๋อโอเค เอ็งเอ็งก่อไฟเสร็จยังยังมาตอย
เสร็จแล้ว แล้วลุงมา
อะไรนะ
ยังอะ
ลุงเหรอพี่ไม่เห็นลุงเลยอ่ะ
ใครชื่อยางมาต่อยชื่อยาง
ครับ
ยังอ่ะไม่
โอ้ยใคร
จะทำอะไร
ผม
เอ็งชื่อยางมาตอยใช่ไหม
อะไรนะยามาตูมเหรอ
ว่าจะไปซื้อรถโล
สรุปชื่อยามาตอยหรือยามาตูม
ไม่เอาคุยด้วยแล้ว
สรุปชื่อยามาตอยหรือยามาตูม
ลุงอ่ะ
ชื่อยามาตอยหรือยามาตูม
ไหนลุงอ่ะนี่ไงลุงมาแล้ว
ยามาโตยามาโตยามาโต
พี่พี่ไปไหนแล้ว
ที่บ้านคนร้อง
อยู่นี่ครับ
นี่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 บัตรเพื่อนอยู่นี่เอาอยู่นี่บัตรเฮ้ยเดี๋ยวกูตั้งแคมป์ไฟดีกว่าเฮ้ยแม่งเสียเวลาว่ะยืนเฉย
ผมอยาก
พี่ว่าจะได้ครับ
พี่ซีรีน
ได้ยินน้องได้ยินว่าไง น้องลองฮิวมากาซอดิพี่ก็อยากรู้ว่าจะได้ยินไหม
ฮัลโหลครับพี่ใครมีไม้ขายผมบ้างครับพี่
ร้อน
ใช่ใช่หูหูดับ
ผมชื่อปัดมีแต่หมัดขายครับ
หน้าโคตรแก่เลยพี่
ว่ากูเหรอ
คนนัวตัวนี้คนนัว
ใช่หูดับ
แม่หนูได้ยินพี่ฮัลโหลได้ยินไหม
ยังยังมาตอย
เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อแล้วครับพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะครับ
พี่ผมอยากฟังเพลงอันเนี้ย
ขอบคุณนะคะ อ่าเพลงอะไรครับ
เพลงสุดท้าย
ท้ายของใครอะ
ไม่เขามาหาเพื่อนเขาหรือเปล่าทุกคน
ผม อยากอยากฟังเพล
มา ฟาร์มอะไรเงี้ย
สนิทใจอ่ะ
ฟาร์มเพิ่มอะไรเงี้ยฟาร์ม
เดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อแล้วครับพี่
ห้องแบบเป็น
โอเคน้องเจอกันครับ
โอเคครับ
ครับ
เอาเพลงอะไรเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
พี่เลนครับ อยู่ตรงท่อมพี่
นะขอเพลงเหรอ
ตรงนั้นมันคืออะไร
คือเราต้องรอ
พี่ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
ตรง
น่าจะเป็นสะพานเฉยๆเปล่า
นั้นอะ หนูอยากไปอ่ะจะไปหาลูก
ผมอยู่กับพวก
เดี๋ยวไป
ไปไปไหม
มีมี
หนูอยากไป
อุ้มพี่ไว้หน่อยได้ไหม
ลุง
เฮ้ยเขาไม่ได้หลังโจเขามาฟาร์มหรือเปล่าคะ
พี่
เขามาฟาร์มกับเพื่อนหรือเปล่า
ฟัง
ฟาร์มกับเพื่อนๆ
ฉันคือดวงจันทร์ได้ไหม
เพื่อนมึงรันจัดอะ
ฉันคือดวงจันทร์
อยู่กูแหละมันยังแทบไม่หยุดเลย
ได้ไหม
พี่น้องพี่ร้องเพราะมากชื่อยางมาตอย เอ็งพูดสิยางมาตอย
ครับพี่ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ยางมาตอยพูดหน่อย
ยามาตอย
สบายเลยครับ
ฮะเสียงเอ็งเป็นไรอะยางมาตอย
ไม่สบาย
อะไรตอนแรกเอยังไม่เจ็บคอเลยยามาตอย
ไปโรงพยาบาลแล้ว
ไม่ไปไม่ไปข้าจะอยู่นี่ยางมาตอยเนาะ
ไปเถอะ
พี่ตรงนั้นมันคือ
อะไรไม่รู้แต่ไม่รู้
อะไรนะ
มันคืออะไร
พี่อันนี้พี่เป็นแก๊งเหรอครับพี่
บุฟเฟ่กุ้งเปล่าพี่ตรงนั้นร้านบุฟเฟ่กุ้ง
ใช่เหรอพี่มันมีกุ้ง
ไปไหน
ผมมีผมมีข้าวกล่องอยู่
ต้องไปซื้อ แคมไปซื้อแคม
เฮ้ยอยากมาต่อย
ฮะเรียกเปล่าโหเรียกชื่อก็ผิด
อะไรนะ
เรียกไม่หยุด
ขายไหมขายไหม
ขายอะไรพี่
เรียกชื่อก็ผิดแต่เรียก
พี่อะไรกันเหรอครับ
ไม่หยุด
ชื่อชื่อไออย่างกันนะคะ
พี่บุฟเฟ่กุ้งมันมีอะไรให้น่าดู
โอ้
พี่ผมอยากฟังฉันคือดวงจันทร์น่ะได้ไหมเพลงเดียวได้ไหม
โอ้ยห้องห้องบ่ได้เลยครับเพลงอะ
พี่อาเธอร์พี่
พี่มีเพลง
กรุงแพ้กรุงเทพได้ไหมงั้นเพลงสุดท้ายแล้วอะ
ไม่มีแล้ว
ได้อยู่ภูมิแพ้กรุงเทพกันได้อยู่แต่มัน อันนี้ขอเลือกได้ก่อนถ้างั้น
อืม
ขอเลือกเอง
อะไรนะ
แล้วแล้วมี
ขอเลือกเองหนึ่งเพลงได้ก่อน
อืม
ได้ไหม
มีมีให้เลือกไหมมีให้เลือกไหม
ตามใจ เอ้ย
เราฟัง
ตามใจคนร้องได้ไหม
คนจำได้
เลือกเหรอพี่อยากพี่อยากคือแบบแนวไหนอะเอางี้ดีกว่า
พี่ซิรินร้องเพลงนี้ได้ปะ
ฮัลโหลครับมามา
อะไรเหรอ
เพลง
แคมป์หน่อยได้ไหมครับ
ยังคงดอย
เนี่ยไม่ได้น้อง
ได้
ไว้ใจได้การร้องได้ไหม
ของได้อยู่
ลองร้องให้ฟังหน่อยอยาก
อันนี้ไม่ขอ
ต้องให้ดับอยู่กับ
ก่อนพี่อยากฟังแนวไหนอะคะพี่
เหมยลี่ น่าจะพอๆกันมั้งพูดได้เรื่อย
อ๋อเลือกเลือกได้ไหมเลือกได้ไหม
เลือกได้ไหม ก็เลือกมาสิ
ๆ โอ้ดูถ้าทุถ้าหนูพูดอีกอะมันก็จะนัวอีกไงทุกคน
ขอเวลาคิดแป๊บนึง
คือตรงเนี้ยก็คือพูด
โอเซ
พูดกันเยอะแล้วไงเราเป็นผู้ฟังดีกว่า
ไปรีดพี่ไม่ได้ยิน
ถ้าหนูพูดอีกน้องพูดอีกคนนู้นพูดอีก
เลยอะ ล
อะไร
ก็นัว
หนูยังไม่ได้พูดเลยเลย พี่ไม่ได้หนูยังไม่ได้พูดไง
ขยันเรียกกูจัง
ไอ้ยางมาต้อยมายืนข้างๆกันสิ
โอเค โอเค
โอ้ยอย่างคุ้นๆนะเองอะ
อืมคุณเนาะยิ่งยิ่งฟังยิ่งคุณเนาะเองว่าไหมพี่ซิริน
ใช่ยางมาต้อย
ไม่หมายถึงน้องหนูน้องหนูหมายถึงน้องหนู
แต่มันซน ไปนิดนึงอะ
อืม
เขาฟาร์มโอ้ยทำไมทุกคนไปพิมพ์ว่าคนชื่อดาวอ่ะ ใช่หรอ เขา entertain หรือเปล่า พูดเก่ง entertain entertain คนดูไง
ไหนอะครับ อันนี้เราไม่เลือกอยู่อะ
ถามไอเทียดิเนี่ย ถามไอเทียไอ้บังอ่ะ
ก็ไม่งั้นเราจะไปที่อื่นกันแล้ว
คิดไม่ออกพี่แป๊บนึง
โอ้ย
คือเลือกให้ไหม
ขอสองสองนาทีได้ไหมสองนาทีได้ไหม
โอเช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 
ผมขอ cooldown แป๊บนึง cooldown
โอเชเจ้า
ฮัลโหลได้ยินเสียงเราในเกมปะ
ไอ้นิดต่อยหน่อยไม่ได้แล้วนะบังเนาะเดี๋ยวนี้ลืมไปแล้วดิ
ไม่ได้แตะตัวไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่หรอ
เริ่มตังก็ลืมกูแล้วดิ
พี่ได้ตั้งแคมป์ปะเนี่ยหรือว่ามาเฉย
ตั้งแคมป์ดิ
ตั้งตั้งตรง
พี่เพลงวอนได้ไหมวอนวอน
วอนไอยามเธอจากไปคานั้นน่ะเหรอ ใช่ไหมครับ
น่าจะได้
ใช่ใช่พี่
ได้ครับได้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 นิดหน่อยนะโอเคได้ครับ
เดี๋ยวผมตั้งใจฟังพี่อะ
โอ้โหเอ้ยครับอย่าคาดหวังนะครับถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง
ผมนั่งฟังละ อันเมื่อกี้ผมยืนฟังอยู่อันเนี้ยผมนั่งฟังละ
จะไปรู้ปะล่ะไอ้เหี้ย
เต็มให้หมดแล้วพี่ กูเสียสองอันนะดิ
ว่าไงครับพี่
แล้วไม่กี่ร้อย
โหลได้ยินป่ะพี่
ก็สองรอบไงแต่เราทำแค่รอบเดียว
ที่รับข้าวป่ะครับ
ไม่ต้องซื้อ
ใช่ครับใช่ครับเลขอะไรครับ
เอากี่จานครับ
ห้าสิบอัน
เอาสองจานครับ
สามสี่
สองจาน เลขสองเจ็ดหกครับ เลขอะไรครับ
รู้ไหมเดี๋ยวใช้ไปเท่าไหร่เออเลขเออกี่บาทนะครับ
ห้าพันบาทครับ
เติมหมดเลยเหรอ
เติมหมดไปเลยเนาะ
มันไม่คุ้มแบบนั้นน่ะเห็นเขา
เสียงเหมือนพี่บาสเลย
เลขเอ่อหนึ่งศูนย์ห้าเก้า
เอามาแล้วครับ คนฟังหายไปไหนแล้วล่ะ
ครับ